ทีนี้มาดูเรื่องของกิจกรรมงานประเพณีที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ หลายคนทราบมาแล้วว่ากลางเมืองหาดใหญ่ก็จะมีการจัดงานรื่นเริงไม่ว่าจะเป็นงานขันโตกปีใหม่เมืองหรือว่าบริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ก็ตาม แต่ว่าในส่วนของการจัดงานเทศกาลที่วัดหาดใหญ่ในหรือว่าวัดมหัตตมังคลารามกลางเมืองหาดใหญ่นะคะ ก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ที่วัดมหัตตมังคลารามหรือว่าวัดหาดใหญ่ในนะคะเขามีการจัดงานร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็อีกหลายหน่วยงานค่ะที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมต่อเนื่อง ก็คืองานกิจกรรมทำบุญเดือนห้าห่มผ้าพระนอน ซึ่งจะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ สองพันสิบสี่ สำหรับที่วัดมหัตตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ในนะคะ จะกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน โดยทางด้านพระพระปลัดพลกฤษกัลยาณธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหัตตมังคลารามหรือว่าวัดหาดใหญ่ในก็บอกค่ะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ โดยจะเน้นในเรื่องของกิจกรรมงานบุญเป็นหลักที่สำคัญค่ะใช้ชื่อกิจกรรมก็คือทำบุญเดือนห้าห่มผ้าพระนอนค่ะที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะจะจัดอย่างเช่นวันที่ สิบสาม เมษายนจะเป็นการร่วมส่งน้ำพระนอน ซึ่งเป็นพระประจำวัดมหัตตมังคลาราม ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของโลก การส่งน้ำหลวงพ่อพันปี ซึ่งจะมีการนำออกมาให้ส่งน้ำแค่ปีละครั้งเท่านั้น หลวงปู่ทวดรูปเหมือนบูรพาจารย์และก็พระประจำวันเกิด การก่อเจดีย์ทราย แล้วก็การร่วมชมมหรสพ แล้วก็ในวันที่ สิบสี่ เมษายนก็จะมีกิจกรรมขบวนแห่ผ้าห่มผ้าพระนอนจากบริเวณถนนเสน่หานุสรณ์การทอดผ้าป่าติดดาวเพดานวิหารพุทธมหัตตมังคลาราม การห่มผ้าพระนอน การบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและธาตุกายสิทธิ์ในหัวใจพระพุทธมหัตตมังคลาราม แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด แล้วก็ร่วมชมมหรสพด้วย และก็วันสุดท้าย สิบห้า เมษายนค่ะ ก็จะมีกิจกรรมก็คือพิธีทำบุญอุทิศแด่บูรพาจารย์ การทำบุญวันว่าง การส่งน้ำพระ และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุจำนวนมากถึง สามร้อย คนค่ะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของพระปลัดพลกฤษกัลยาณธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหัตตมังคลาราม หรือว่าวัดหาดใหญ่ที่พูดถึงกิจกรรมดีๆเหล่านี้ค่ะ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมท่านผู้ชม รายการทุกท่าน สำหรับวัดมหาตมังคลาราม ได้จัดประเพณีงาน เขาเรียกว่างานทำบุญเดือนห้า ห่มผ้าพระนอน สำหรับประเพณีทำบุญเดือนห้าห่มผ้าพระนอนนั้น จัดตั้งแต่วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเมษายน วันที่สิบสามนั้นก็มีพิธีในการส่งน้ำ พระพุทธมหาตมงคลคือพระนอนองค์ใหญ่ ส่วนในวันที่สิบสี่นั้น เป็นพิธีที่สำคัญนั้นก็คือการห่มผ้าพระนอน ในภาคเช้าเนี่ยเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ ได้มีการจัดละเล่นสมัยของเด็กในสมัยโบราณ ในภาคบ่ายเนี่ย ตั้งแต่บ่ายสองโมง จะมีพิธีแห่ผ้า จากหน้าห้างลีการ์เด้น มาที่วัดมหาตมังคลาราม ส่วนวันที่สิบห้านั้น การประกอบพิธีทำบุญบูรพาจารย์ และวันที่สิบห้าเนี่ยถือว่าเป็นวันว่างทำบุญว่างของวัดมหาตมังคลารามเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้นิมนต์พระสงฆ์ จำนวนมาก มาประกอบพิธีในการบังสุกุล ญาติโยมที่มีรูปถ่ายก็ดีมีกระดูกก็ดีของบรรพบุรุษนำมาตั้งบนณลานพิธีที่ ได้จัดเตรียมเอาไว้และทำบังสุกุลก็มีพิธีในการสรงน้ำพระสงฆ์และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ สรงน้ำพระสงฆ์นั้นได้นิมนต์เจ้าอาวาสทั้งหมดในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่มา และขอฝากงานในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และวันที่ สิบสี่ บ่ายสองโมงให้ญาติโยมไปพร้อมกันที่หน้าห้างรีการ์เด้นเพื่อที่จะได้ เข้าร่วมขบวนแห่ผ้าเพื่อมาห่มผ้าพระนอนอันเป็นมงคลนี้ต่อไปขอเจริญพร
ค่ะท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหาดใหญ่ในเองก็ให้โอวาทในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทและก็เข้าวัดเข้าวาบ้างนอกจากนี้ค่ะก็ยังให้คตินะคะในการใช้ชีวิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยจะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ
สิ่งที่ต้องสร้างคือความดีในช่วงฤดูกาลเนี่ย สงกรานต์ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ของไทยเรา เพราะฉะนั้นปีใหม่ของไทยเราเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนั้นก็คือความดีเราต้องสร้างกันเอาไว้ เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านก็เหมือนกัน ในช่วงฤดูกาลสงกรานต์เนี่ย เราสนุกก็สนุกกันให้พอประมาณ พระไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้สนุกแต่สนุกให้พอประมาณ สนุกแล้วให้นึกถึงความดีด้วย ทั้งดีทั้งนอกและก็ดีในทั้งสองอย่าง สิ่งที่เราที่ควรจะกระทำประการที่สองสิ่งที่ต้องมีคือความกตัญญู ประเพณีเดือนห้าเนี่ยแสดงออกถึงความกตัญญูทั้งคนตายและก็คนเป็น คนตายเราก็ทำบุญบังสกุลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ คนเป็นที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้เฒ่า เราไปส่งน้ำเราไปให้พรท่านท่านให้พรเราซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่บ้านเมืองอื่นเขาไม่มีในการที่จะให้พรลูกหลานพรนี้นะคือสติ คือปัญญาที่เราท่านทั้งหลายนำเอาไปประพฤตินำไปปฏิบัติเพื่อต่อไปขอเจริญพร